สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมี 3 ประเด็นมาเคาะกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแจ็ค กรีลิชนะฮะแล้วก็เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของอเล็กซิสซานเชสนะครับ เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ฟิลิเป้ คูตินโญ่นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยง ในเรื่องของการย้ายทีมนะครับของนักเตะชาวบราซิเลียนรายนี้นะฮะ ซึ่งเรามากันที่เรื่องราวเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็เป็นเรื่องราวของแจ็ค กรีลิชนะฮะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับค่าตัวนะครับ ตอนนี้ ค่าตัวของทางแจ็ค กรีลิชเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเป็นในระดับแบบ 70-80 ล้านปอนด์ละเมื่อเทียบกับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับที่นักเตะรายเนี้ย ก่อนหน้านั้นก็ อาจจะมีค่าตัวอยู่ในระดับประมาณ 40-50 ล้านปอนด์ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของผลงานโดยรวมในเรื่องของ ที่แอสตันวิลล่าต้องการงบประมาณในการเข้ามาหมุนเวียนสโมสรเนี่ยเขาก็ต้องโกงกันมาเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ดาเรนเบนเนี่ยได้มีการระบุกันออกมาครับว่านักเตะรายนี้ คู่ควรที่จะมีราคาค่าตัว 80 ล้านปอนด์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะฮะจากบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์ของดาเรนเบนนะครับ ดาเรนเบนเนี่ยกล่าวว่าอย่างไรกันบ้าง ดาเรนเบนกล่าวว่า ทุกคนเนี่ยฟังให้ดีนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาค่าตัว 85 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติโลกนะครับสำหรับตำแหน่งแนวรับนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดลองมาดูแจ็ค กรีลิชนะฮะในตอนนี้สิ คุณบอกได้เลยครับว่าแจ็ค กรีลิชทำผลงานในช่วงฤดูกาลนี้ได้ดีกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับกรีลิชเองเนี่ยนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเขาแทบจะแบกแอสตันวิลล่าเอาไว้ด้วยตัวของเขาเองเพียงคนเดียวเลยนะครับ แถมทั้งผมเนี่ยมั่นใจเลยครับว่าถ้าไม่ใช่เพราะเขา แอสตันวิลล่าก็คงตกชั้นไปตั้งนานแล้วนะครับ ซึ่งกรีลิชแบกทีมมาโดยตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเลขค่าตัว 80 ล้านปอนด์ดูเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลที่สุดนะครับ ผมคิดว่าไม่แพงจนเกินไปเลยนะฮะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีทีมไหนที่ถอดใจเพราะว่าค่าตัวระดับนี้อย่างแน่นอนนะครับ นั่นคือมุมมองของดาเรนเบนนะฮะอดีตกองหน้าชาวอังกฤษนะครับนะก็แสดงความเชื่อมั่นว่าแอสตันวิลล่า ตั้งราคา 80 ล้านปอนด์สำหรับแจ็ค กรีลิชเนี่ยถือว่าเหมาะสมแล้วบวกกับผลงานล่าสุดผลงานที่มันผ่านมามันสม่ำเสมอทุกอย่างนะครับ คืออารมณ์ประมาณว่าคุณกล้าจ่ายแฮร์รี่แม็กไกวร์ 80 นะครับ 85 ล้านปอนด์แต่แจ็ค กรีลิชในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยนะครับถ้าตัดเรื่องตำแหน่งไปแต่ว่าผลงานเนี่ย เอาเฉพาะแจ็ค กรีลิชในตำแหน่งมิดฟิลด์หรือว่าผลงานโดยรวมในสนามเนี่ยก็ถือว่ามันน่าจะคุ้มค่านะครับกับราคานี้ ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับคิดเห็นเหมือนดาร์เรนเบนหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้80 ล้านปอนด์บวกกับนักเตะฝีเท้าขนาดนี้นะครับวัย 24 ปีใช้ได้แบบยาวๆนะครับนะตรงกับสเปคแมนยูทุกอย่างนะครับในเรื่องของ character ต่างๆนะฮะคุ้มค่าไหมนะครับ คู่ควรที่จะทุ่มซื้อไหมนะครับก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูก็ได้นะครับนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับ เรื่องราวที่2นะครับเป็นเรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสนะครับนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับก็มีข่าวว่าซานเชสเนี่ยอาจจะกลับมาแมนยูอีกครั้งนะครับเพราะว่าสัญญาการยืมตัวมันใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันยังแข่งขันกันไม่เสร็จนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานออกมายืนยันครับ ยืนยันโดย director ของทางอินเตอร์มิลานโดยตรงเลยฮะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เชื่อถือได้เขาบอกว่า ทางซานเชสเนี่ยจะอยู่กับอินเตอร์มิลานจนจบฤดูกาลอย่างแน่นอนจากนั้นเราเนี่ยจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของซานเชสร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์แหละหรือว่าหลังจากจบฤดูกาลนะครับซึ่งในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยอเล็กซิสซานเชสจะได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองนะครับและนั่นคือบทสัมภาษณ์ของ Director of Football ของอินเตอร์มิลานนะครับที่ออกมาประกาศยืนยันนะครับว่าซานเชส จะอยู่กับอินเตอร์มิลานไปจนจบฤดูกาลนะฮะ ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของฟิลิปเป้ คูตินโญ่ครับ มาเป็นประเด็นที่3นะครับเป็นเรื่องราวของการซื้อนักเตะรายนี้แหละนะครับที่ผ่านมาครับก็แทบจะทั้งฤดูกาลนะครับเราทราบกันดีว่า ในเรื่องของบาเยิร์นเนี่ยไม่คิดที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับคูตินโญ่แล้วนะครับซึ่งคูตินโญ่กลับมาบาร์ซ่าข่าวที่ออกมาก็คือบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะโละนะครับเพราะฉะนั้น คือตอนนี้ยังไงคูตินโญ่ก็มีโอกาสที่จะหาสโมสรใหม่ค่อนข้างสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับคือบาร์ซ่าก็พร้อมปล่อยนักเตะก็พร้อมย้ายด้วยนะครับเพราะว่าโอกาส ในเรื่องของโอกาสการลงเล่นสม่ำเสมอเนี่ยกับบาร์ซ่าเขาก็ไม่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ปลายทางเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นในส่วนของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับตามการคาดการณ์กันออกมานะครับ ซึ่ง ESPN เนี่ยได้เล่นข่าวกันออกมาครับว่า จริงๆเนี่ยบาร์ซ่าเนี่ยได้มีการยื่นคูตินโญ่ให้กับแมนยูนะครับ ประมาณว่าเอาคูตินโญ่เนี่ยไปพิจารณาดูไหมนะครับว่าคุณสนใจหรือเปล่านะครับผมยื่นให้เลยนะครับในราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งถ้าคุณสนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเข้ามาเจรจากันได้เข้ามาสอบถามนักเตะได้ตามสบายได้เลยนะครับเพราะว่าบาร์ซ่า ยินดีเปิดโอกาสให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ESPN บอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยที่เสนอมาให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแต่ในมุมมองของโอเลกุนนาร์โซชาซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของทางแมนยูเนี่ยมองว่า ยังไม่สนใจที่จะเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ในทีมเนี่ยก็มีทั้งปอบ็อกบาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งบรูโน่ที่เป็นแกนหลักในแดนกลางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะไปซื้อคูตินโญ่เข้ามาเสริมแนวรุกเพิ่มเติมในตำแหน่งแนวรุกตัวตรงกลางเนี่ยนะครับยังไม่จำเป็นนะครับ นะนั่นคือสิ่งที่มีการเล่นข่าวมาจาก ESPN นะครับ ส่วนตัวเลือกอื่นๆของคูตินโญ่มีไหมก็มีครับ อย่างเช่นเชลซีอย่างเช่นอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อไปนะฮะแต่ผมคิดว่าประเด็นนี้จริงๆมันชัดเจน ตั้งแต่คูตินโญ่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าเขายังเคารพลิเวอร์พูลนะครับ เพราะฉะนั้นการย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแมนยูเป็นคู่อริจ๋าสำหรับลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับ การย้ายมาแมนยูเนี่ยโอ้โหโดนโถมแน่ครับสำหรับคูตินโญ่ นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันน่าจะตัดไปตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้วตั้งแต่นักเตะ มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของค่าตัวต่างๆ ในเรื่องของ นโยบายที่ตรงกับสเปคหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยคือตามรายงานที่ออกมาคือแบบแมนยูไม่ได้คิดที่จะเซ็นตั้งแต่แรกนะครับ ในเรื่องของดีลของคูตินโญ่นะครับ คือเป้าหมายลำดับต้นของทางแมนยูเนี่ยเราทราบกันดีว่าเป็นพวกเจดอนซานโชมากกว่าแจ็คกริลิชมากกว่าเจมส์เมเดอร์สันมากกว่าอะไรนู่นนี่นั่นมากกว่า นะครับแต่ว่าคูตินโญ่เนี่ยมันเป็นข่าว gossip ที่มันเล่นออกมาแบบเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับ มันไม่ได้แบบเป็นข่าวที่จริงจังอะไรสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องนี้นะตามที่ผมได้ดูข่าวมานะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราว ประเด็นเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็มาฝากกันนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ